สิบเก้าเทวตาอุโยชนะาาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกกาโนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมให้สัมปัังปุญญาสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพัมปติสิทธิยาธานังธาตุทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาหุนตุกัดช so, ั่นตุกเทวตาคตา20สัพเพพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะหลักข้างบันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาปรปัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะหลักข้างพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะหลักขังกันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะหลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะหลักขังปันธามิสัพพโส sape puta para pata pace kanan cayang palang ala hanta nan cate cena pakang hanta mi sapa so sape puta para pata pace kanan cayang palang ala hanta cate cena pakang hanta mi sapa puta para pata pace kanan palang cate cena สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพหลังอนันตานันจเตเชนะหลักขัางผันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจธอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดาำนวยพรให้แก่ขพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูของแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพรพปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด